พิกัดนี้ยากแล้ว โอกาส ศรีสะเกษกำปั้นชาวไทยกลับทวงแชมป์โลก WBC อีกสมัย ยังคงเป็นความหวังของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นสำหรับเจ้าแหลม ศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยกำปั้นชาวไทยอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์สภามวยโลก WBC โดยที่ผ่านมากำปั้นวัย 38 ปีขึ้นสังเวียนชกอุ่นเครื่องในบ้านเราไปทั้งหมด 8 ไฟต์ตลอดระยะเวลา 2 ปี แต่เป็นการเจอกับนักมวยที่ไม่มีอันดับในสภามวยโลก WBC และเป็นการชกแบบ 8-6 ยกเท่านั้นทำให้ล่าสุดจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสภามวยโลก WBC ประจำเดือนมีนาคม 2568 ปรากฏว่าเจ้าแหลม อันดับหล่นไปอยู่ที่ 8 ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหลังจากรั้งอันดับ 6 มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาแน่นอนงานนี้ทำให้โอกาสในการกลับไปทวงคืนบัลลังก์โลกของศรีสะเกษนครหลวงโปรมันในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก WBC ถือเป็นงานยากขึ้นมาทันทีเพราะด้วยอายุที่มากขึ้นบวกกับอันดับโลกที่หล่นลงไปมากนั่นเอง อันดับโลกของสภามวยโลก WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเดือนมีนาคม 2568 แชมป์ เจสซี่ โรดริเกซ สหรัฐ 1 โรมัน กอนซาเลส นิการากัว 2 คาร์ลอส คูเอดราส เม็กซิโก 3 แอนดรู โมโลนี ออสเตรเลีย 4 โคเซ อิทานากะ ญี่ปุ่น 5 เจอราเกเนล ฟิลิปปินส์ 6 เดวิด คูเอยา เม็กซิโก 7 ริคาโด มาลายิกา แอฟริกาใต้ 8 ศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย ไทย 9 ซูซูมิ ทากายาม่า ญี่ปุ่น 10 เปโดร กูเอวารา เม็กซิโก อ่านเพิ่มเติม ทั่วโลกต้องจดจำ WBC โพสต์ยกย่อง ศรีสะเกษ โคตรมวยชาวไทยผู้ช็อกโลก โลกยอมรับ สื่อกำปั้นดังยก ศรีสะเกษ ครองโคตรมวยชาวไทยอันดับหนึ่งในวัย 38 ปี วางแผนแบบนี้ เสี่ยหุย ชี้เตรียมตัดสินอนาคต ศรีสะเกษ หลังไฟต์บุกญี่ปุ่น